สวัสดีครับ มื้อนี้มาทำงานนะครับ อยู่ที่สวนยางพารานะครับ ศักดิ์จัมโบ้ได้มาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับมื้อนี้ฝนสิตกครับ มื้อนี้ฝนใกล้จะตก ฟ้ามืดครึ้ม ก็มีแดดร้อนอบอ้าว ในปัจจุบันครับ นี้เป็นเดือน 3 ตอนนี้เดือน 3 ต่อกับเดือน 4 ฝนตกนะครับ ใหม่ๆ แบบนี้เราไม่น่าประมาท มีบางทีอาจจะมีฟ้าผ่าลงมาอีกด้วย ผมจะพูดถึงภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเก่าๆ เนี่ย สมัยเก่า ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังว่า การที่เราจะปลอดภัย ที่เราอยู่ท้องไร่ท้องนาเนี่ย อยู่ตามทุ่งนาต่อ ทุ่งนา ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราต้องสุมไฟ แล้วก็ไปอยู่ที่เถียง หรือกระต๊อบ กระหน่ำ อะไรก็แล้วแต่ที่มีหลังคาแล้วไม่เปียกนะครับ ไม่เปียก ไม่เปียก ไม่ให้เปียก พื้นที่เรานั่งอย่าให้เปียกนะครับ แล้วก็สุมไฟด้วย อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงหลักวิชาการใหม่ๆ หรือนักวิทยาศาสตร์ หรือวิทยาศาสตร์ ผมไม่ได้พูดถึงตรงนี้ พูดถึงชาวบ้าน เพิ่นว่ามันสิปลอดภัย สิ่งเลวร้ายที่เฮา ที่มันมากับลมกับฝนนี่ มันสิจางไปนะครับ แล้วสุมไฟขึ้นมาแล้วเพิ่นต้องให้หาเหล็ก หาเหล็กเป็นท่อน เหล็กอะไรก็ได้ เป็นพร้ามีดอะไรก็ได้ ที่มันเสียงดังๆ เป๊ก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 นะครับ เคาะ นี่ลมฝนมันก็สิจางไป ลมทำท่าสิมาพัดหม่องเฮาอยู่แห้งๆ นี่ มันก็จางไปนะครับ เฮ็ดให้ปลอดภัยได้ แต่อย่าอยู่บ่อนเปียก บ่อนเปียกนี่เวลาฝนฟ้าลงมาหรือว่าฟ้าผ่านี่ มันสิเปรี้ยงลงมานี่ ถ้ามันเปียกนี่ ตายนะครับ ไม่ตายก็ต้องดำแหละ ร่างดำ เพราะว่าฟ้าผ่านี่ อยู่เปียกๆ บ่ได้ แต่เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ไม่พูดนะครับ พูดถึงชาวบ้านเมื่อก่อน ไม่ได้พูดถึงสมัยใหม่ หรือว่าไม่ได้พูดถึงอย่างที่ว่านี่แหละนะครับ ไม่ได้พูดถึงวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นใหม่ๆ ไม่นะครับ แล้วเพิ่นว่าทุกอย่าง คันเฮาเฮ็ดแบบนั้นลงไปแล้วมันสิมีแนวซ่อยเพิ่นว่าครับชาวบ้าน เฮาเคาะไปแล้วมันสิมีตัวซ่อยให้ ลมฟ้าฝนนี่ออกไปนะครับ เพิ่นได้ยินเสียงดังว่าซั่น เสียงเคาะเหล็กแป๊กแป๊กแป๊ก นะครับ เวลา ฝนมาหรือลมมาอีหยังมาตาม ฟ้าผ่า ที่เป็นตาย้านออกไป อ้าวลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ตามท้องไร่ท้องนานะ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้สุมไฟนะครับ เพิ่นว่าบ่ให้ป้อยไม่ให้ด่า นะครับ โอ้ยห่ามึงเอ้ยลมมาตายแล้วกูสั้นที่บ่ต้องเว้านะครับ บอกพูดดีๆบอกว่าให้พูดดีๆว่า โอ้ย จังใดก็ ออกไปไกลๆเด้อ ว่าผู้ข้าย้านผู้ข้า ย้านแฮงกลัวว่างั้นเถอะ ไปสิ่งเลวร้ายให้ออกไปไกลๆอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อแปลว่าเรา แล้วก็เคาะไปด้วย เสียงเอาเหล็กเคาะกันนะ เสียงดังๆเอามีดเอาพร้าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเป็นดังๆเสียงเหล็กว่างั้นเถอะ ให้มันดังแป๊กแป๊กแป๊กไปเรื่อยๆก็พูดไป ว่าไปบ่นไปแหละ พูดอยู่คนเดียวแหละ แต่ทำมาแล้วนะครับ ก็ได้ผลจริงๆนะครับ ก็ คลี่คลายไปคลี่คลายไป ที่ว่าแรงๆลมๆก็คลี่คลายไปเรื่อยๆสุดท้ายก็จางไปหมดจริงๆด้วยนะครับ ที่เรานั่งนะครับที่เรานั่ง ที่กระต๊อบที่เถียงไร่เถียงนาท้องนานี่ แต่ ระวังนะครับก็มีอยู่เหมือนกันกับปัจจุบันที่เขาว่ากันว่า ไม่ให้ไปอาศัยต้นไม้ใหญ่ไม่ให้เข้าไปอาศัยในต้นไม้ที่มันสูงๆนะครับ ต้องไปนั่งอยู่ต้นไม้เตี้ยๆถ้าเป็นต้นไม้ ก็ต้นไม้ที่เหนียวๆเช่นต้นมะขามนะครับต้นมะขามนี่มัน เหนียวไม่หัก ไม่โค่นนะครับที่มันต้นเปาะๆก็อย่าไปนะครับบางคนอาจจะคิดผิดนะที่ว่าต้นไม้ใหญ่ๆแล้วอาศัยได้ลมพัดมาแล้วไปพึ่งอย่างนี้ ไม่ได้นะครับอันตรายมาก อ่ะอันนี้ก็ เอาเราเพียงสำนี้ครับ ผมก็อาจจะเป็น อีกวิธีหนึ่งก็ได้ ที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านหรือเป็น สติปัญญาแก้ปัญหา ยามเลวร้ายนะครับเอาซ้ำนี้ครับ ผมเล่าเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวนี้เสียงฟ้าฮ้องฟ้าดังก็มากพอดีครับสวัสดีครับ
กด Subscribe ติดตามคลิปใหม่ ช่องโดนใจด้วยครับ